ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเบื้องปลายทุกผู้ทุกคนครับ อ่าเมื่อนี้นะครับผมสุภาพพี่ห้าน้องครับมา สูบน้ำใส่แปลงข้าวโพดครับผม แปลงข้าวโพดที่ผมได้ทำการปลูกไว้นะครับเนาะ กลับมาเบิ่งกันเลยครับผม เนี่ย ผมมีขั้นตอนอย่างไรหลายอย่างครับเฮ้ย ผลงานอย่างเดียว โอ้ ไว้น้ำไหลไปเลยครับ ไปมาสูบน้ำครับผม ก่อนเอื้อนยังอย่าปุ๋ยมาห้อยครับ มาเบิ่งกันได้ผม มารีวิวครับผมข้าวโพด นี่คือที่เป็นข้าวโพดข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดหวานที่ ปลูกไว้ก็บ่ค่อยงามปานใดครับผมเพราะว่า เขาแต่หัดเฮ็ดครับผมหัดเฮ็ดเขาแต่หัดปลูกครับผม เออวัดฉีดยาอยู่นอนก็ กินใบกินหยังไปโอ้ยใส่เบิดพี่น้องเลย ไอ้ตัวนี้เลย นี่ตะกี้นอนอยู่ นี่นี่นอนนี่ยังเห็นโตอยู่ด้วยเดี๋ยวในข้าวโพดนี่ ตรงแรงนี่ละเดี๋ยวมาถือมัน เรียบร้อย แล้วไปนี่ก็ประมาณอยู่ ปลูกตัวละละ <laughs> แต่บ่มีเวลามาดูแล นะครับเนาะ เออตัวนี้เป็นข้าวโพดหวานนะครับเนาะข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานนี่สิประมาณอยู่ สองไร่นะครับ แต่จากจุดนี้ครับผม ในนี่นะครับเนาะจนฮอด ฮอดในนั่นนะครับ นั่งอยู่ครับ นะครับผม ไอ้นี่เพิ่งปลูกได้เพราะมาถึงเดือนครับผมเขาต้องงอก ข้าวโพดเขาต้องงอกนะครับเนาะ เออ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้ตะกล้องบันตีลมบันเนี่ย ไอ้นี่ครับเขาต้องงอกครับผมปลูกถึงเดือนครับ เอ่อข้าวโพดหวานด้วยกันครับผมแต่ว่าปลูกเป็นรุ่นเอานะครับเนาะ ปลูกกันปลูกความกันเบิดมันดีออกประทัดนะครับเนาะ ก็จะเกิดครับให้นี่ครับ
โอ้ยดินท่าม มันดินท่ามตัวนี่
ครับครับดินเพิ่มครับ ไม่ดีหรอกนะอันก็มาเกิด เกิดเนี่ยมาเกิดเนี่ย วันนี้ผมถือว่า ต้องการรอนะครับรอ
รถไฟล่ะ นี่ครับ <coughs> ท่อก็สิประมาณนี้ เนาะ
จักนิ้ว จักนิ้ว
ท่อสองนิ้ว
สองนิ้วนะครับ
เออท่อสองนิ้ว
จะถอยกูดูจักเยอะเลย
เฮ้ยแม่นท่อสองนิ้วบ่ ว่าแม่นสามเหมือนกัน
สองหรือสาม
มันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่าของเฟิร์สเดะนี่น่าสิสาม
สามนิ้วบ่
เออ
โอ้
ของเฟิร์สน้อยกว่านี้ <coughs> เนี่ย ประมาณนี้แหละครับผม การ อันนี้ <coughs> วิธี ปลูก
ปลูกข้าวโพด
ข้าวโพดเนาะ
ครับผม ถ้าอยากได้เงินหลายก็ต้องเฮ็ดได้หลายนะครับเนาะ
แม่นอยู่
เออ เฮ็ดสามสี่ไร่ไปเลยครับถ้าเกิด ว่าเจ้าของดูแลได้เด้ เออเอาเอาตัวพ่อไว้พ่อครับผม จะไปฝืนครับผม เฮ็ดหน่อยก็ได้ขึ้นหน่อย
มันก็ธรรมดาล่ะเนาะ
ธรรมดาแล้วครับเนาะอืม ถ้าเฮ็ดหลายนี่ก็ยังจักสิรอดบ่รอดครับซุมนี้ เออก็ เบิ่งกันไปเรื่อยนะครับเนาะ
ย้อน ย้อนแสงเหรอวะ ต้องมาทางฝั่งพี้
ไงบ่ไง งบประมาณก็ให้หน่อยครับช่วงนี้ เงินก็บ่หลาย ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมยามไปขายก็อุดหนุนกัน เนี่ยผู้ละถุงสองถุงนะครับเนาะเออ ก็เป็นกำลังใจ ให้สำหรับเกษตรกร บ้านนอก บ้านๆสำหรับผมนะครับเนาะ เอ้ยไงบ่บาดเด้ ผมกับพวกการ บอกตัวแล้ว
นี่ฮะ วิธีการต่อท่อนะครับ
ในร่องเพื่อนนะครับเนาะเพราะว่าสายยางนี่ก็สิบ่เพียงพอ
เอาท่อใส่เอาเนาะ เพราะว่าสายยางมัน เอาพื้นว่ามันดัดได้บ่มันก็ดัดได้ล่ะครับสายยาง เพราะว่าต่อเอาดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดมันไอ้นี่
น้ำแห้งแล้วเพื่อน
ใส่กับข้าวโพด
อยากแห้งเลยครับ
<laughs> น้ำแห้งแห้ง <laughs>
เออได้กี่เทได้อยู่นะ โอ้เปียกเมื่อไหร่ผมก็เลย เออ โอ้ อยากเย่
เราก็สิมัดเอาเลยเนาะ
ยากเด้เป็นไดบาดเนี่ย ผมผมก็จะให้ทำการเอาหนังยางนะครับมามัดไว้นะครับ ครับ
ก็สิเอา <coughs> ยางในรถเนาะมัดเอาเลย
ดู ได้ปะ ครับผม ไป เบิดมือแล้วครับมื้อนี้ว่าอยู่นี่ ป้าข้าวโพดครับ เออ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ให้ผมกับทีมงานด้วยนะครับผม ยังไงกับสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ